ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นำคณะผู้บริหารเข้าพบพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ประชาสัมพันธ์การจัดงาน วิถีไทย วิถีถิ่น กฐินปลอดเหล้า เพื่อสร้างกระแสสังคมในวงกว้าง และเชิญชวนพุทธศาสนิกชน จัดงานบุญปลอดเหล้า ในงานประเพณีต่างๆ อาทิ งานกฐิน ลอยกระทง ปีใหม่ นอกจากนี้ยังประชาสัมพันธ์งานประเพณีชักพระ แข่งเรือยาว งานไหลเรือไฟ พร้อมชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมวยไชยา และการรำเต้ย รำภูไทยของจังหวัดนครพนม โดยระหว่างเดินชมช่วงหนึ่ง พลเอกประยุทธ์ นายอนุทิน และนายอิทธิพล อย่างร่วมรำเต้ยด้วยท่ามกลางบรรยากาศครึกครื้น
เล่นนครพนมเบิ่งจักเทื่อ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเตาลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแลง ไหมก็ขาวสาว
ท่านผู้ว่าบังครับ ท่านผู้ว่าบังครับ
ศรัทธาเรือไฟไหลหลังเรือไฟไหลหลังสองฝั่งลาวไทยเรือไฟไหลหลังสองฝั่งลาวไทยเชิญ
ถิ่นช่วยกันเสริมส่งรณรงค์ไม่ดื่มเหล้า ที่ผ่องผุด เปรียบประดุจดังผ้าขาว
ผม กลัวว่าตับพ่อมันจะพังครับ ผม อยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆครับ ผมรักพ่อ ครับ
แล้วก็เนี่ยน่าสงสารลูกเต้าต่างๆเนี่ยเขาไม่อยากให้อายุสั้นนะอยู่กับเขาไปนานๆขอ ขอความร่วมมือขออะไรล่ะ ทุกคนช่วยกันเลิกเหล้า ครับเดินสามไป กันแล้วรวมรวมก็จะทำให้พวกเราวันหน้า นะ
ก็หุ่นยนต์สามารถสื่อสารได้กับมนุษย์
โต้ตอบ
โต้ตอบแล้วก็สั่งการได้ e-payment สั่งของแล้วก็เรียก emergency call ได้
ตอนนี้มีพัฒนาใช้ระบบสาธารณสุข
ในงานจะมีมาแสดงก็คือเป็น cobot นะครับ